ชาบี้ อลอนโซนะครับให้ความสนใจแผนงานของลิเวอร์พูลอย่างมากแม้ได้รับการติดต่อจากบาเยิร์นเช่นเดียวกันนะครับที่ผ่านมาสื่อทั่วยุโรปรายงานว่าอลอนโซกลายเป็นเป้าหมายของลิเวอร์พูลที่อยากดึงตัวไปทำงานแทนเยอร์เกนคล็อปซึ่งประกาศวางมือจากถิ่นแอนฟิลด์หลังจบฤดูกาลนี้นะครับกระนั้นมีการแข่งขันจากบาเยิร์นมิวนิกโดยทีมดังเยอรมนีกำลังมองหาตัวแทนโทมัสทูเคิลซึ่งตกลงแยกทางกับสโมสรดังบุนเดสลีกาในช่วงปิดซีซั่นเช่นเดียวกันนะครับล่าสุดฟุตเมกาโต้นะครับผมเผยว่าท่าทีของอลอนโซเอ็นเอียงไปทางหงแดงมากกว่า เนื่องจากกุนซือวัย สี่สิบสอง ปีของไบเอิร์นเลเวอร์คูเซนอยากทำงานให้อดีตต้นสังกัดและอยากสร้างชื่อบนเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับแม้ทางเสือใต้นะครับเป็นอดีตต้นสังกัดของอลอนโซเช่นเดียวกันแต่สื่อฝรั่งเศสเชื่อว่าลิเวอร์พูลเป็นที่ดึงดูดและน่าสนใจมากกว่าเทรนเนอร์ชาวสเปนตัดสินใจอำลาห้างยาไปในช่วงจบซีซั่นนี้นะครับถือว่าเป็นรายงานล่าสุดที่เกี่ยวข้องกับอนาคตของอลอนโซซึ่งกลายเป็นกุนซือเนื้อ